สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องเลอีกแล้วนะคะ ปิดเทอมกันยาวๆแบบนี้มาทำหาอะไรทำแก้เบื่อกันดีกว่า แล้วก็อร่อยด้วย น้องเลขอนำเสนอ มินิค็อกเทล น่ากินไหมงั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า เริ่มจากตัดขนมปังกันก่อน กดลงไป แล้วก็หมุนแบบนี้จับตรงนี้ไว้แล้วก็หมุนดึงออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็ไป จากนั้นก็ทามายองเนส แค่นี้ แล้วเอามากดที่มือทา เอาผักวางลงไป หนึ่งชิ้น ห้าชิ้น และที่ขาดไม่ได้ก็คือไส้กรอกชาลีนี่เอง ได้เอาไปเข้าไมโครเวฟมาแล้วด้วยนะ มันสุกแล้วด้วย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ อ้าม ทีนี้เพื่อนๆก็ไปทำตามกันได้เลยนะครับ อะไรไปแล้วนะวันนี้อะไรต้องไปทำงานอีก บ๊ายบาย